วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ห้องศัลยกรรมเพื่อการผ่าตัดทำหมัน ผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านม และก้อนเนื้อที่ง่ามนิ้วเท้า รวมทั้งรักษาอาการบาดเจ็บ ขาหน้าซ้ายขาดจากอุบัติเหตุ ให้กับสุนัขของประชาชน รวมจำนวน หก ตัว ด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า และทรงให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ตลอดจนสัตว์ป่วยอนาถา ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึง อาจจะส่งผลถึงสุขอนามัยที่ดีของประชาชน ซึ่งวิสัญญีสัตวแพทย์เป็นผู้มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัด เพื่อทำให้สัตว์ป่วยสลบไม่รู้สึกตัว แต่ยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติ ซึ่งจะช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานระบบต่างๆ ทั้งทางด้านร่างกายรวมถึงสภาวะจิตใจ ตลอดจนสามารถสลบเพียงพอให้การผ่าตัดมีความปลอดภัยและสำเร็จได้อย่างราบรื่น สำหรับการทำหมันให้กับสุนัขอายุน้อยก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ หรือก่อนการแสดงอาการเป็นสัตว์ครั้งแรก มีผลดีต่อการลดความเสี่ยง การเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ โดยสามารถลดโอกาสในการเกิดก้อนเนื้องอกเต้านมในสุนัขได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า ซึ่งในกรณีรุนแรงอาจจะกลายเป็นมะเร็งได้ สัตวแพทย์จึงแนะนำให้ทำหมันแก่สุนัขเพศเมียก่อนอายุครบ แปด เดือน ทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดมดลูกอักเสบที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของสุนัขเพศเมีย ลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้ และเป็นการคุมกำเนิดถาวร ช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัข ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอีกด้วย ทั้งนี้ประชาชนผู้สนใจร่วมสมทบทุน โครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ รับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองเป็นที่ระลึก ในราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ได้ทางธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง โดยเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์